ใครที่มีปัญหาไถหน้าดินแล้วข้าวเป็นแบบนี้บ้าง เรามีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นให้นะครับ โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างแปลงนึงที่สามารถจัดการเรื่องการไถหน้าดินออกไปแล้วทำให้ข้าวมีลักษณะแดงแล้วเขียวขึ้นมาได้ เราจะบอกให้ก่อนว่าวิธีการแก้ไขง่ายมากก็คือ การที่เราไถหน้าดินออกไปเนี่ยทำให้บริเวณดินด้านล่าง ซึ่งมีธาตุอาหารน้อยลงเนี่ยมาแทนที่บริเวณหน้าดินที่ถูกถูกไถออกไป หมายความว่าไงธาตุอาหารมันหายไป มันเลยกลายเป็นดินจืด แล้วดินจืดเนี่ยคืออะไร ดินจืดคือดินที่มีจุลธาตุหรือธาตุอาหารหลักอาหารรองน้อยจนไม่สามารถทำให้ต้นข้าวเราหรือว่าต้นไม้เราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างปกติ ก็จะแสดงอาการเช่นต้นแคะต้นแกนใบใบไหม้หรือว่าใบเหลืองใบสีส้มหรือใบแดงก็ได้นะครับ โดยที่วิธีการแก้ไขเบื้องต้นถ้าใครหว่านไปแล้วเจอแบบนี้ ข้อแรกก็คือให้พยายามใช้นี่เลยธาตุอาหารรองอาหารเสริมนะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เป็นพวกจุลธาตุอาหารรองอาหารเสริมเช่นพวกแมงกานีส copper สังกะสีแคลเซียมโบรอนพวกนี้นะครับ ก็ฉีดเข้าไปช่วยเขาหน่อยในการฉีดยาทุกครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็หว่านปุ๋ยสูตร โดยเน้นให้มีครบสามสูตร เช่น สิบห้าเสมอ สิบหก แปด แปด อะไรก็ได้แล้วบวกกับยูเรียไป ก็จะสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับการขาดธาตุอาหารได้ แต่เดี๋ยวก่อนมันมีปัญหาก็คือถ้าเกิดข้าวเรามีปัญหาแบบแดงแบบนี้ บางครั้งเนี่ยมันจะมีโรคขอบใบแห้งตามมาด้วย อย่าลืมใส่ยาขอบใบแห้งตามไปด้วยทุกครั้งนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เก่งเรื่องการเกษตรด้วย สวัสดีครับ